ครับก็สวัสดียามแลงๆครับผมสุภูสุคนครับนี่ครับผักหวานที่ผมเก็บมาวัง เที่ยงนี่ครับผมก็สิมาแกงกินแลงเนาะครับเนาะ วัตถุดิบมื้อนี้ได้เห็ดกระด้างแห้งครับผม ดอกผักหวานยอดผักหวานได้หลายเติบนี่ครับที่แกงกิน อิ่มๆเลยครับมื้อนี้แกงหม้อใหญ่เลย นี่ครับเห็ดกระด้างก็เอาแช่น้ำเลยเด้อครับเดี๋ยวผมก็สิฉีกครับผม นี่มันที่นิ่ม ครับผมเห็ดแห้ง ฉีกแบบนี้ครับ เห็ดแห้งก็กินได้นะครับผมผมก็เก็บมาใส่แกงเนี่ย แต่เราหาไข่มดแดงบ่มีครับผมตอนแรกไปใส่ไข่มดแดง หายากครับช่วงนี้ ยังเป็นอันนี้อยู่ครับไข่ข้าวสารอยู่ยังบ่ตรง อ่ะฉีกเห็ดก่อนครับผม ดอกเป็นไงครับ แช่น้ำหรือว่าเอาไปต้มก็ได้นะครับผมแช่น้ำเกลือนะครับเนี่ยแช่น้ำเกลือมันจะนิ่มง่าย ผู้เฒ่าเคี่ยวได้บ่เนี่ย สิเหนียวหน่อยนะครับผม ต้มไว้เลยครับเห็ด เดี๋ยวมันเหนียว ต้มทาไว้ ตะไคร้ครับผม สามหัว ตำ หยาบๆครับ หอมแดงครับผม กระเทียมสามกีบ พริกครับผมแล้วแต่มักครับ ประมาณนี้ครับผมไม่ต้องละเอียดหลาย หยาบหยาบ ต้มเห็ดนี่โดนเติบครับผม แต่ว่าผู้ใดแขวดีก็บ่เป็นหยังครับผม มันที่เหนียวเหนียวเนี่ยจังหน่อย อ่ะใส่เครื่องครับได้ นี่ใส่ลงไป ปรุงได้เลยครับ ปรุงทาผักหวาน ผักหวานนี้ที่แกงบ่โดนนะครับ แกงแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้น ใส่ปลาแดกสองทัพพีครับ น้ำปลาร้าต้มสุก ผงชูรสครับผมหนึ่งช้อนใส่ลงไป รสดีน้อยหนึ่งครับผม เพราะว่าผมบ่ใส่เกลือนะครับเนาะ ผมใส่รสดีกับน้ำปลาร้าเท่านี้แหละ ผักหวานครับผมบัดนี้ นี่ดอกมันก็มีครับ ยอดบวบก็มี ใส่ลงไป หม้อใหญ่เลยครับนี่ นี่ผมแกงทั้งก้านเลยนะครับผม เดี๋ยวก็ยุบครับ ขาดแต่ไข่มดแดงนะครับ มาซิมเบิ้งครับผมมัน <coughs> จางปลาแดกครับ เรียบร้อยครับผม แซ่บละ เดี๋ยวซิมเบิ่งเห็ดครับผมมันเหนียวป่ะ อืมแซ่บครับผม มันจะเหนียวหน่อยนึงครับผม ผู้เฒ่าก็สิเคี่ยวยากหน่อยนึงครับ แต่ว่าคนหนุ่มนี่บ่เป็นหยัง พอเคี่ยวได้ครับอ่ะเรียบร้อยครับผม อืมรอหนึ่งข้าวสุกครับผมบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแกงสั้นๆครับผมฝากไว้เท่านี้ครับผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปไปหาก็ฝากไปเบิ่งเด้อครับ ขึ้นภูมื้อนี้ คลิปก่อนหน้านี้ละ เอาฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ